ออกคอกไม่ได้ วันนี้ฝนตกหนักมากนะคะ เด็กๆออกคอกไม่ได้ ดูมองดูมองดูแม่งามตามอง ดูเด็กๆมองฟังเสียงฝน ฝนตกแรงมากนะคะ อ้าวน้อง ว่าไงน้ำว้า ฝนตกนะคะเด็กๆอยู่ในคอกนะคะ มองตาแป๋วเลยออกคอกไม่ได้3 โมงกว่าจะ4 โมงแล้วฝนตกหนักนะคะ ออกคอกไม่ได้ยืนมองกัน วันนี้ฝนตกอย่างชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ตกแรงมากนะ ตกแรงมากอะไรก็ชุ่มฉ่ำไปหมดนะคะ ยักกวนกันลูกยักกวนกัน ชบาแก้วจะนอนแล้วชบาแก้วจะนอนแล้วโอ้โหฟ้าร้อง ฟ้าร้องนะคะ ฝนตกแรงมาก ดูเจ้าวาเลนกินนม เจ้าวาเลนกำลังกินนม ดูน้องนะวะ ใบตอง ฝนตก พากันอยู่ในคอก มองตากันแป้วเลยออกนอกไม่ได้มองตากันแป๋วเลย แม่งามตาก็มองตาใสเงี้ยว มองตาใสเงี้ยวเลย มองตาใสเงี้ยวออกคอกไม่ได้ฝนแรงมากนะคะ ฝนตกหนักนะ วันนี้อดไม่ได้ออกนอก ฝนตกอยู่ในคอกกันเลย ทุกตัวอยู่ในคอกนะคะ ปกติเวลานี้คือเขาต้องออกไปเดินแทะเล็มหญ้าเนาะ แต่วันนี้ฝนตกหนักจัง ตัดหญ้าก็ไม่ได้เนาะฝนเนาะต้องได้กินฟางนะคะ วันนี้เด็กๆจะกินฟาง เพราะฝนตกอย่างนี้ตัดหญ้าไม่ได้หรอกเราต้องเอาฟางให้กินนะคะ ออกคอกก็ไม่ได้ แม่หมอนทอง แม่หมอนทองเขาเปิดสวยมากนะคะ เขาแม่หมอนทองจะเป็นทรงเขาเปิดคาราบาวสวยมาก สวยจังตาแต้มใหญ่ แม่หมอนทองถ้าเป็นควายจะเป็นควายงามมากนะ สวยนะคะแต่เขาจะมีที่ตำหนิเนาะ หางเขาสั้นนะคะหางเขาสั้น ตำหนิที่เดียวแค่หางนอกนั้นสวยหมดเลย ตาแต้มแจ้มจ้ำเขาเปิดอย่างงาม มีตำหนิที่เดียวคือหาง วาเลนก็กินนม มองไปนี้คือเจ้าก้านกล้วยเนาะหนุ่มหล่อของเราขวามือคือแม่พูนทรัพย์ ซ้ายมือคือก้านกล้วยเนาะแม่กับลูกนะ แก้วตา น้องแก้วตา นี่คือน้องน้ำว้า เอาอย่ากวนกันลูก อย่ากวนกัน ไม่เอา ไม่เอา ไม่กวนกันสิ ไม่เอา น้องน้ำว้า วันนี้ฝนตกถ่ายให้ดูเด็กๆในคอกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ถ่ายให้ดูเด็กๆตอนฝนตกอยู่ในคอกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามารับชม ความเป็นอยู่ของเด็กๆนะคะ